ค่ะ แล้วก็ส่วนผสมที่ 6 นะคะ ไข่ไก่ 4 ฟองค่ะ ไข่ไก่นี่ก็คือแยกไข่ขาวไข่แดงนะคะ คือไข่นี่คือจะค่อยๆทยอยทีละฟองนะคะ จะยังไม่ได้แบบทีเดียว4ฟองอะค่ะ ค่อยๆใช้ทีละฟองลงไปนะคะ
สูตรนี้ เป็น
น้ำมันรำข้าวอะค่ะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแต่ที่ร้านจะใช้ของคิง
สำหรับช็อกโกแลต dark chocolate ที่จะใช้ 250 กรัม สามารถซื้อของแวนฮูเซ่นหรือในท้องตลาดได้ มันจะเป็นเกล็ดหรือว่าเป็น ชิ้นเล็กๆนะครับสำหรับที่จะนำมาละลายในการทำ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปครับตัวช็อกโกแลต ที่เป็นส่วนผสม
ค่ะ แล้วส่วนผสมตัวต่อไปนะคะ ก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 300 กรัม แล้วก็มีผงโกโก้อีก 55 กรัมนะคะ
เนี่ยนะครับก็จะเป็นทั้งช็อกโกแลตจริงๆ แล้วก็ทั้งผงโกโก้ด้วยนะครับ เป็นส่วนผสมร่วมกัน
แป้งสาลีอะค่ะ ของร้านใช้ตาว่าวอะค่ะถุงสีฟ้าเป็นรูป ของแป้งสาลีอะค่ะของร้านใช้ตาว่าวนะคะเป็นถุงสีฟ้าหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะหรือจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ
ค่ะส่วนผสมตัวต่อไปนะคะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาก็ 1 ช้อนชาเช่นกันนะคะ
โอ้ยเขาเขียนเก่ง
ตามด้วยผงฟูนะคะ 2 ช้อนชาค่ะ
ผงโกโก้จะเป็นของนางตานางพยาบาลก็ได้หรือเป็นผงโกโก้ของที่ร้านก็ได้
เป็นของว่าก็ได้ 200 กรัม
ใช่ค่ะ
162 บาทนะ165 บาท
200 กรัม165 บาทค่ะ500 กรัม
330
330นะคะที่ร้านจะมีขายนะคะเป็นผงโกโก้100%นะคะหรือถ้าไม่ใช้ผงโกโก้ที่ร้านเราก็ตานางพยาบาลตาอะไรก็ได้ที่เป็น 100%แวนฮูเซ่นก็ได้ค่ะ
แวนฮูเซ่น
ค่ะ แล้วก็ส่วนผสมตัวสุดท้ายนะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ ใช้ 1 ช้อนชาค่ะ
อืม
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสูตรเป็นส่วนผสมที่จะทำบราวนี่นะคะ
กลิ่นวานิลา
เริ่มต้นก็คือใช้ละลายเนยก่อนนะคะ
อันนี้คำถามคุณครูหน่อยว่าสูตรเนี้ยทำได้กี่ปอนด์ หรือทำได้กี่ถาด
ปริมาณเท่าไหร่
3 ค่ะ
อ๋อสูตรนี้ก็คือทำได้3ถาดนี้เลยถาดหนึ่งมันจะหนัก 1.5 ปอนด์เนาะ ก็จะเป็นเท่ากับ 4.5 ปอนด์ ใช่ไหมฮะ
ถาดนี้4.5 ปอนด์เหรอคะ
อันนึงเนี่ย 1.5 ปอนด์แต่ว่า 3 ถาด
อ๋อเนื้ออ๋อสามอัน 4.5
4.5 ปอนด์ครับ
ของขวดวานิลาขวดใหญ่นะคะ ประมาณ ค่ะวานิลาขวดใหญ่หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป แต่ว่าขวดเล็กก็ใช้ได้นะคะ ถ้าเพิ่งเริ่มหัดทำนะคะ มันจะมีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่ยี่ห้อนี้นะคะ
โอเค โอเค ให้คุณครูเริ่มทำขั้นตอนแรกเลยครับ
คุณครู
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะนำเนยนะคะมาละลายเนยก่อนนะคะ
ทุกคนประจำกลุ่มเลย
ประจำกลุ่มเลยค่ะ
ประจำกลุ่มเลยครับ
ค่ะนำเนยมาละลายได้เลยค่ะ
เนย
ละลายเนย ต้องช่วยพูดอ่ะ ต้องช่วยพูด
เดี๋ยวแต่ละกลุ่มนะคะ ให้ วิทยากรประจำกลุ่มนะคะ มารับเนยนะคะ
นี่ความประจำของ
ปอไปรับเนย
ไอ
ใหม่ก็ไปรับเนย
อ๋อเนยอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวไปเอามานะคะรอสักครู่นะคะ
อ๋อน้องๆเนยอ๋อน้องอยู่ตรงนี้
ต้องช่วยกลุ่มนี้เพราะใหม่ไม่ได้ยิน
อืมพี่ไม่ได้ยิน กลุ่มนี้พี่ไม่ได้ยิน
ค่ะทุกคนเตรียมอ่าง เตรียมกะละมังนะคะแล้วเดี๋ยวจะละลายเนยในกะละมังนะคะ
พี่เขาไม่ได้ยิน
รอเนยสักครู่นะคะ
คนเนี้ย อ้าว
ช่วงบ่ายจะเป็นการเรียนทำช็อกโกแลตนะครับจาก เขาเรียกว่าเป็นแบบ handmade นะครับก็คือผลิตช็อกโกแลตแบบดั้งเดิมแบบฝรั่งเศสนะครับจนถึงกระทั่งการแปลงโมเลกุล ปรับอุณหภูมิถึงเทพิมพ์เลยนะครับ ช่วงบ่ายพลาดไม่ได้เลยนะครับเป็นการเรียนทำช็อกโกแลตนะครับโฆษณาไว้ก่อนขอบคุณครับ
เนยได้แล้วใช่ไหมคะ
ถามเลยพี่ ถามคุณสุนทรเลย
ตั้งตาชั่งนะครับกดเลข0นะครับ
แต่ละกลุ่ม
แล้วก็ชั่งเนยนะครับ
เนยเอ๊ะเนยจืดหรือเนยเค็มคะ
ชั่งให้ได้250 กรัมนะครับช่วยกันนะครับช่วยกันชั่ง
เนยที่ใช้เป็นเนยจืดนะคะ
อืมเนยจืดเนยจืด
เรียนช่วยกันครับ
นักเรียนคะเปิด เดี๋ยวนะพี่ติดก่อนแป๊บนึง เอาถ้วยมาคนเปิดนะคะไปรอสักครู่
ค่ะตัวเนยนะคะ 250 กรัมนะคะตัวเนยจืดนะคะ
ถึงนั้นก็มาเอานี่ฮะมานี่ได้เลยช่วยมา ครับเพื่อความรวดเร็วนะครับทุกคนปฏิบัติการเร็วขึ้นนิดหนึ่ง